และช่วงเวลาแบบนี้ต่อไปครับ เป็นเวลาที่สำคัญที่ทุกท่านคาดหวัง อยากมาพูดคุยกับวิทยากรที่เขาจะมานำความรู้มาบอกพี่น้อง และคิวงานเขาแน่นมากเลยนะครับ แต่วันนี้ล็อกคิวมาให้กับพี่น้องทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆ ให้กับบอสโจด้วยกันครับ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะครับ สวัสดีสำหรับคนที่สิรวยไปหน้าเนาะนะครับ คนที่จะมีชื่อเสียงไปข้างหน้านะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ ถือว่าสบายๆ ไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกังวลนะครับ สบายสบาย บ่ต้องเอิ้นผมว่าอาจารย์นะครับ ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์ บ่ต้องเอิ้นผมว่าครูนะครับ ถือว่าผมเป็นคนที่แนะนำก็แล้วกัน เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้แนะนำก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ วันนี้คณะครูอาจารย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังคณะอธิบดีอีกครั้งนะครับ นี่ ท่านดร.ศักดิ์ชัยครับ ปรบมือครับ บรรยากาศในมื้อนี้นะครับ สิเป็นการพูดคุยให้ความรู้ทั่วไป หลายๆ คนอาจจะเห็นผมในคราบผู้บริหาร ในคราบหัวหน้าวงหมอลำนะครับ แต่วันนี้ทิ้งคราบหัวหน้าหมอลำไว้ ทิ้งคราบความเป็นผู้บริหารไว้นะครับ แล้วเราเจอกันในวันนี้ในตอนนี้นั่นก็คือโซเชียลนะครับ สิ่งที่เขา ซึ่งในตอนนี้นะครับ โซเชียลมันมีอิทธิพลมากในการดำรงชีพเนาะนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆ คน ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามีค่านะครับ อ่ะ แล้วนะครับเราจะเริ่มสู่กระบวนการสอนเนาะนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ข้างนอกกำลังลงทะเบียนว่าจะได้เสร็จ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตยูทูบเบอร์ ขออนุญาตทุกๆ คนนะครับ ในการบันทึก บันทึกได้ขณะการเรียนการสอนของผมนะครับ แต่ว่าไม่อนุญาตให้เผยแผ่ทางด้านนอก ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ในการสอน ในการเรียนรู้นะครับ แต่ว่าใครคนไหนไม่เข้าใจ ถาม ถามได้ตลอดนะครับ